โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ และคราวนี้ทุกท่านก็มาพบกับ Raven ตัวละครชายที่เน้นความว่องไวในการโจมตีอย่างมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกชอบความว่องไวตัวละครที่มีความไวมากๆ แล้วก็ชอบทางด้านการ combo รัวๆ Raven เป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้นะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่แนะนำสำหรับตัวละครเริ่มต้นนะครับ ว่าไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเน้นแบบเอาอะไรแบบไวๆไว้ก่อนเนี่ย ลองเล่นดูก็ได้นะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นสนุกใช้ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ combo สนุกมาก โดยเฉพาะสายที่ผมเล่นนี่ก็คือสาย Blade Master นะครับ นักดาบที่สามารถฟันตัดห้วงอากาศและความมืดได้ โอ้โห โฆษณาอย่างเท่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราช้าเลยดีกว่า มาดู combo กันเลยดีกว่าครับ Z สี่ ที ครั้งสุดท้ายจะทำให้กระเด็นนะ สังเกตว่าฟันไวมากครับ cancel ได้นะ จุดเด่นของ Raven คือเป็นตัวละครที่ cancel combo ได้ดีมากครับการ cancel combo คืออะไร ระหว่างผมตีเนี่ยผมกดถอยหลังได้นะ เนี่ยจะเป็นการหยุด combo ไว้แค่นี้ไว้ครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเริ่ม combo ชุดต่อไปได้ทันทีแล้วต่อเนื่องครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบแบบนี้ฮะ สังเกตนะครับว่าต่อเนื่องมาก ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา reset เฮดกันหน่อย โอเค combo ต่อไปเลยนะครับ combo นี้นะ Z Z Z X แล้วก็ Z รัวๆดูเยอะนะฮะ ดูทีละ step กัน Z Z Z กด X มันจะเป็นการเปิดหลุมดำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Basic Class มันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะเป็นการยิงไฟออกไปรัวๆตามที่เรากด X รัวๆได้นะ แต่สำหรับสายนี้กด X รัวไม่ได้ แต่กด Z รัวได้แทน มันจะเป็นแบบนี้ครับ Z Z Z X Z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  นี่ฮะ combo เท่มาก cancel ได้เหมือนกันครับ cancel ได้ตั้งแต่จะแบบเปิดหลุมดำเลย Z Z Z X กดเดินหน้า cancel ครับ เนี่ยแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ ผมจะโชว์ cancel combo ของ Raven เยอะหน่อยเพราะว่าเขาเป็นตัวที่เด่นทางด้านการ cancel จริงๆครับ โอเค ระหว่างฟันผ่านก็ได้ เนี่ยครับ มีบางคนทำ combo ได้เจ๋งกว่านี้เยอะนะครับ แต่ผมเอาที่สำคัญสำคัญก่อน โอเค ต่อไป Z Z X X ทำรอยตรงครับ combo ต่อง่ายมาก หรือสามารถกดเดินหน้าเพื่อต่อง่ายๆก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เช่นเดิมว่า combo นี้ cancel ได้นะครับ แซด แซด เอ็กซ์ แบบนี้ได้ แล้วถ้าเทียบกับ แซด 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 แบบไหนดีกว่า แซด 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 แรงกว่าครับ แต่ แซด แซด เอ็กซ์ ได้ mana ดีกว่า จังหวะ X ได้เจ็ด mana ครับสำหรับสายที่ตีเก็บ mana ผมขอแนะนำ แซด แซด เอ็กซ์ นะ <laughs> นี่เล่นๆนะครับ จะสังเกตว่าผมทำ combo หนึ่ง combo ที่มันไม่มีเขียนใน list นะครับ ไอ combo เนี้ยฮะ ไม่มีเขียนใน list นะครับ แต่มันคือ combo Z Z Z ขึ้น Z มันจะฟันสามทีแล้วก็ฟันดาบเสยขึ้นไปครับ เป็น combo class ของคลาสนี้นะ ของ Blade Master เท่านั้น แต่ว่ามันไม่ได้เขียนไว้ในนี้ครับ ก็ต่อ combo ได้ง่ายๆครับ เพราะมันลอยขึ้นสูงแล้วก็ delay น้อยมาก โอเค มาดู X X X กันบ้างนะครับ ดูไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่ง รอเหตุการณ์มาละ นี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สำหรับคนที่โจมตีไวๆ สามารถต่อ combo ได้นะครับ อย่างเช่น เนี่ยฮะ ต่อ combo ได้ ได้ โอเค แล้วก็ cancel ไม่ได้นะครับ แต่มี combo อีกอันนึงคือ X X Z จะเห็นว่ากดแค่นี้มันไม่ให้นะ ต้องกด Z รัวๆ กด Z รัวๆ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ใช่ ผิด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  เอาใหม่นะ X X Z แล้วก็ Z รัวๆครับ ฮิตรัวสะใจครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเริ่มต้นช้า ไม่ค่อยเหมาะกับใน dungeon เท่าไหร่นะ เพราะว่าจะตีไม่ทันคนอื่นครับ แต่ใน พี วี พี ก็สามารถเล่นเอาขำๆได้นะ เพราะว่า combo นี้ไม่ทำล้มไม่ทำลอยครับ แค่ผลักผลักถอยหลังไป สามารถตีได้เรื่อยๆเลย เนี่ยฮะ combo ได้แบบตามใจต้องการเลย แล้วก็ที่สำคัญในระหว่างกด Z รัวๆครับ cancel ได้ด้วย skill นะครับ นะครับ ระหว่างที่เราฟันดาบรัวๆ เรากด skill อะไรก็ได้ครับ แล้วมันจะยกเลิกการฟันดาบแล้วก็กดออกท่าได้เลย เนี่ยฮะ เป็นตัวที่ combo ได้สนุกมากครับ โอเค ต่อไป X Z Z Z ก็เป็นท่าที่ทำลอยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เช่นเดิมว่ามันต่อ combo ง่ายมาก ดูมาอีกทีนะครับ X Z อะไรราวๆนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกแบบนึงนะครับ เนี่ยฮะ ได้หลายแบบเลย แล้วก็ cancel ได้สองจังหวะนะก็คือ เอ็กซ์ แซด เป็นคอมโบที่ผลักถอยหลังน้อยครับเหมาะกับสำหรับเวลาเล่นตรงชั้นลอยแล้วไม่ไม่ต้องการนะให้ศัตรูร่วงชั้นลอยนะ จะใช้เล่นตรงชั้นลอย อีกอันนึงคือ เอ็กซ์ แซด แซด ครับ คอมโบนี้เป็นคอมโบที่แรงที่สุดนะครับ เอ็กซ์ แซด แซด จะแรงที่สุดแต่ว่าค่อนข้างที่จะ cancel ยากนะสำหรับคนที่มือไม่ค่อยชินนะครับ โอเคมาดูต่อไปเลยดีกว่า Dash Z Z Z เนี่ยฮะ มันจะวิ่งไปแทงแล้วก็ฟันเสยแบบนี้นะครับสามารถ ตามไปซ้ำหลายๆรอบได้นะครับถ้าเกิดมือไว แต่โดยรวมแล้วคือผมเปิดหน้าต่างคอมโบอยู่มันก็เลยแบบทำยาก โอเค คอมโบต่อไปครับวิ่ง X dash X นี่นะฮะมันจะวิ่งเข้าไปเอามือกำ หรืออะไรสักอย่างนะฮะเอามือไปต่อยศัตรูมั้งไม่รู้ เนี่ยครับ ทำให้ชะงักนะฮะไม่ลอยไม่ล้มไม่อะไรทั้งนั้นเลยชะงัก เรียกว่าเป็นคอมโบขนมสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นเลยครับไม่ทำล้มเลย กดรัวๆได้เลยครับ เนี่ยฮะ แต่ว่าก็อย่างว่าครับว่าทั้ง damage และ mana ไม่ค่อยดีครับ ก็จะใช้ผสมกับคอมโบอื่นๆอย่างเช่น Z Z Z ครับ Z Z Z dash X เนี่ยฮะ เป็นคอมโบมือใหม่นะ มือใหม่ก็หัดกดคอมโบก็สามารถใช้คอมโบนี้ไปเล่นได้ครับ Z Z X ก็ทำได้นะ แล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งสำหรับสายที่เล่นชั้นลอยก็คือคอมโบที่ไม่ทำศัตรูถอยหลังนะครับ Z Z cancel X แล้ว dash X สังเกตครับว่า เห็ดแทบไม่ขยับเลยครับ จะใช้เล่นบนชั้นลอยได้ดีนะแต่ว่าตะกี้คือผมช้ำทำช้าไป อีกอันนึงคอมโบหนึ่งที่จะใช้กันเยอะคือ Z Z X cancel นะฮะก็คือเป็นคอมโบ Z Z X นั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะกด cancel ให้ไวขึ้นคือกด cancel ที่จังหวะก่อน X จะออกครับ เนี่ยฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำรัวๆมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย คือมันจะฟันหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไปมาแล้วแบบเท่มาก เรียกว่าฟันไปรัวๆแบบอีกฝ่ายก็มองไปสิตีโคตรกลัวจังวะโกง เป็นตัวที่ combo สะใจมากอ่ะดู combo กระโดดบ้างนะครับกระโดด Z เป็นการเอาดาบ ฟาดนะฮะ ค่อนข้างกว้าง ใช้เกี่ยวได้ดีครับ แต่เราต้องฝึกลงพื้นไวๆนะเพราะไม่งั้นศัตรูเวลาขาแตะพื้นจะสวนเราได้นะครับ โอเค เอามันลงมาก่อน ส่วน combo dash X จะทำเอ้ยกระโดด X จะทำให้ล้มนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับทำให้ล้มแต่เช่นเดียวกับเอลซอนนะครับคือถ้าเกิดเราเรียนเทคนิคที่จะทำให้กระโดดลงพื้นไวๆเนี่ย ตัวเราจะลงมาถึงพื้นก่อนศัตรูทำให้เราสามารถรับ combo ได้เทคนิคนี้เรียกว่า X drop นะครับ เนี่ยฮะ ซึ่ง X drop เนี่ยจะทำให้ combo นานขึ้นเยอะมากครับแล้วก็ เรียกว่า combo infinity เลยนะคือ ตีจนตายก็ไม่ล้ม Raven เป็นหนึ่งตัวที่สามารถทำ combo infinity ได้นะครับ ซึ่งตัว combo มันจะค่อนข้าง support ในการทำ X drop ได้ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าก็มี combo X drop manual นะอย่างเช่น Z Z X X ครับ อะไรแบบนี้นะฮะโอเค combo dash jump นะครับ dash jump Z Z Z dash jump อย่างเงี้ย เป็น สามสี่ จังหวะนะครับ ต้องกดสี่ทีครับปุ่มมันโชว์แค่สามปุ่มแต่เราต้องกดสี่รอบนะหนึ่ง สอง สามอุ้ยครั้งที่สามต้องกดไวหน่อยครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยฮะ hitbox ค่อนข้างเล็กนะครับ เนี่ยไม่โดนละ อ่า combo dash jump X Z ถ้าสายอื่น dash jump X ล้มนะครับแต่สายนี้ไม่ล้ม ถ้ากด Z มันจะเป็นการปาขึ้นดาบออกไปเหมือนเหมือนดีนะแต่จริงๆคือเบาครับ ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไร คิดซะว่าผลักมันเล่นนะฮะไม่ค่อยได้ใช้ โอเคเรามาดูตัวอย่าง combo ของเขากันดีกว่าไหม หลักๆตีมอนมันใช้แค่ Z Z อะครับสายนี้ เพราะดูความไวในการโจมตีครับเขาจะได้ไม่ได้ mana จากการโจมตีจากการโจมตีไวมาก Raven ไม่มีวิธีเกม mana อื่นนอกจากทำ combo เลยนะฮะ ดังนั้นเราจะต้อง combo ให้ไวรัวเร็วและต่อเนื่องครับนั่นคือวิธีปัจจัยหลักๆในการทำ combo ของ Raven นะแล้วก็นั่นจะทำให้เวลาเราสู้กับ Raven เนี่ย เป็นตัวละครที่อันตรายมากเวลาที่เขา combo เพราะหนึ่ง combo เขาแรงสอง combo เขาต่อเนื่องสาม mana เขาไวมากจากการ combo เนี่ยฮะแป๊บๆมาสามร้อยแล้วเนี่ย โอเคมาดู combo กัน อันนี้ basic สุดเลยนะครับ Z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  ขึ้น Z แล้วก็ X drop มา จริงๆมีหลายวิธีนะแล้วแต่มานานเลย มีหลายอย่างครับถ้าเกิดถ้าเกิดเอาแบบ basic หน่อยก็เนี่ย หลุมดำต้องเปิดแบบนานหน่อยนะ เนี่ยครับ ให้มันลอยขึ้นมาก่อนไม่งั้นมันจะล้ม อีกวิธีหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรนะ black hole X drop ปะแต่แต่แต่ อันนี้อันนี้ออกไวไปครับผมตีไวยี่สิบสามเปอร์คงไม่ค่อยอยู่ เอาใหม่นะโอเค ได้แล้ว เนี่ยฮะ มันตัวที่มี skill active เยอะครับ เลยเป็นคลาสแรกไม่ค่อย combo สนุกจริงๆครับ Raven บอกเลยยิ่งเบสไม้นี่เป็นเจ้าแห่ง combo เลยนะ โอเค มาดูระบบพิเศษของเขาดีกว่าครับ เขาชื่อว่าระบบนี้นะ Anger of Raven นะฮะ <coughs> ทำงานเมื่อเรากด blast นะครับหรือบางที่บางผู้เล่นใหม่จะเรียกว่าอะไรนะ Awaken ใช่ไหม Control นั่นแหละ นี่ฮะ เมื่อเรา blast มาแล้วมันจะมีคล้ายๆกับ คอออกมาตามเรานะครับอันนี้เรียกว่านาสดคอมันทำอะไรได้ เมื่อเราโจมตี combo ใส่เนี่ยมันจะค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ให้ดูนะฮะว่ามันจะค่อยๆใหญ่ขึ้น โอเค พอแล้วแหละจากนั้นเมื่อเรากด skill อะไรก็ตามครับแล้วไปโดนศัตรูถ้าไม่ตายนะขอย้ำถ้าไม่ตายนะครับ มันจะกลายเป็นดาบแล้วพุ่งเสียบศัตรูซ้ำนะครับซึ่งมันจะหายไปแล้วต้องรอสักเวลาสักพักให้มันเกิดมาใหม่แบบนี้แล้วเราก็ทำเหมือนเดิม เนี่ยฮะมันจะกลายเป็นดาบพุ่งไปแทง ในดันไม่คิดค่าป้องกันนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย แล้วก็ทำให้ท่าบางท่าที่มันทำล้มเนี่ยไม่ล้มด้วยนะครับ อย่างเช่น Shockwave อันนี้ตายนะ โอเค แต่โดยส่วนรวมก็คือ มันเป็นทำให้ Raven เป็นตัวละครที่เน้นการใช้ skill active ท่าเล็กๆนะครับในการเคลียร์ดัน เพราะว่า damage จากคอเนี่ยเป็น damage หลักเลยแหละ แล้วคอทำได้แค่พุ่งดาบไหมไม่ใช่ครับมีอีกอย่างหนึ่ง แต่คอต้องอยู่นะ อ่ะ นี่ครับมันจะกลายเป็นโล่ป้องกันให้เราได้ด้วย โดยระหว่าง มันที่มันเป็นโล่นะฮะเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเกิดโดนตีรัวๆมันก็กลายเป็นโล่กันให้รัวๆนั่นแหละครับแต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งนะก็คือ เนี่ยครับถ้าคอไม่อยู่มันก็ไม่กันนะ ถ้าโดนตีเราสามารถกด Shadow Step ออกมาได้นะฮะ ดังนั้น Shadow Step จึงเป็นท่าสำคัญที่ทำให้ ต้องมีติดตัวครับ Raven ต้องมีตลอดแต่รีวิว skill เดี๋ยวผมแยกเอาไว้คลิปนึงเลยนะ และนี่คือระบบพิเศษของ Raven ทั้งหมดแล้วครับ ดูง่ายเนาะใช่ไหมใช่ระบบ Raven มีแค่นี้จริงๆฮะ ก็คือเขาเก่งในโหมด Blast ครับ Control ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ในการที่จะเก็บ Blast สาม gauge แล้วไปตีกับบอสอย่างเดียว ไม่ควรครับ Raven ควรที่จะเลี้ยง Blast ไว้ตลอดเวลานะเวลาที่ลงดันนะ เพราะว่าคอมันแรงจริงๆครับ จะเห็นว่าตะกี้ผมมีออร่าไฟฟ้ารอบตัวแต่ว่าตอนนี้ผมกด control แล้วไม่มีออร่าอะไรเลยนะฮะ มันคือเป็น Anger Aura ครับทำงานเมื่อเรา blast ตอนที่มีสามลูกแก้วเท่านั้นนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับ ตะกี้ผม blast หนึ่งลูกแก้วใช่ไหมครับท่านผู้ท่านผู้ชม นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมรอ blast สามลูกแก้วใหม่นะครับ นี่ มันจะมีออร่าไฟฟ้าขึ้นมาช็อตศัตรูรอบๆแบบนี้นะครับช็อตแล้วเราได้ mana ด้วยเดี๋ยวให้ดู วิ่งไปช็อตจะได้ mana ขึ้นนะครับห้าหน่วย แล้วจะช็อตได้ประมาณทุกๆสองวิ เป็นตัวช่วยเกณฑ์ mana ครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้สามารถวิ่งลากมอนทั้ง map มาได้เพราะว่าเกมนี้มอนเวลาโดนตีมันจะวิ่งไล่ตามเราจนยันตายเลย เราก็คือเปิดออร่าเนี้ยแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไล่ตีมอนหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วก็รอให้มันรวมกันแล้วก็กวาดท่าตุ้มเดียวหายกันเลยก็ได้ อ่า จบแล้วนะครับสำหรับ Raven เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรีวิว skill เนาะ ปิดคลิปนี้ก่อนละกัน